โลกนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เรียนรู้นะ ผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญ อย่างยิ่งสำหรับการลงทุนคือมันต้อง be rational อ่ะคือคุณต้องเป็นคนที่มีเหตุผล ผมเชื่อว่าถ้าเราลงทุนไปเรื่อยๆนะฮะในระยะยาว แล้วเราทำผลตอบแทนไม่ต้องเยอะมากแต่สม่ำเสมอในแต่ละปี สุดท้ายมันไม่มีถึงคุณไม่อยากรวยคุณก็รวย คุณหนีไม่พ้นที่จะต้องรวย คุณต้องอยู่กับมันตลอด stay invested ทั้งช่วงที่มันขึ้นและลง แต่อยู่กับมันให้เป็น ชื่ออาร์ตนะครับ ชัชวนันท์ สันธิเดช ก็มีอาชีพหลักก็คือเป็นนักลงทุนเน้นมูลค่าหรือว่า VI นะฮะก็ลงทุนมาปีนี้ปีที่ 20 พอดีนะฮะตั้งแต่ปี 2546 ถึงปีนี้นะฮะอาชีพรองก็เป็นนักเขียนนักแปล ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการลงทุน นะฮะแล้วก็มีประวัติศาสตร์จีนบ้างบางส่วนนะครับเรื่องล่าสุดก็คือเด็กวัดดอนนะฮะเป็นชีวประวัติดร.นิเวศน์เหมวชิรวรากรซึ่งเป็นต้นแบบแห่ง VI ไทย นอกจากนั้นก็ มีเพจ Club VI นะครับลงทุนไปด้วยทำเพจไปด้วยนะฮะอ่านหนังสือเจออะไรมาก็มาเผยแพร่ความรู้ในเพจของเรา นะฮะมันก็เริ่มจากการแปลหนังสือนี่แหละพอแปลหนังสือปุ๊บเราไปเจอคอนเทนต์ดีๆใช่ไหมเราก็มาทำเขียนลงเพจ Club VI นี่ก็ทำมา 12 ปี นะครับก็ตอนนี้ก็มีคนตามพอสมควรอยู่ นะครับก็หลักๆก็ชีวิตประมาณนี้ครับ ปีแรกที่เข้าไปเนี่ยเข้าไปเพราะหุ้นมันขึ้นถูกไหมฮะเราก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรไม่มีความรู้นะ เราก็ ซื้อบ้างขายบ้างนะก็เหมือนคนทั่วไปก็มักจะเริ่มแบบนี้คราวนี้ ผมโชคดีที่มีจุดเปลี่ยนเร็วนะครับคือแค่ปีเดียวเท่านั้นแค่ปีเดียวผมจำไม่ได้นะว่าไอ้หุ้นตัวที่ทำให้ผมเปลี่ยนใจ นะฮะแล้วหันมาลงทุนแนวเน้นพื้นฐานน่ะมันคือหุ้นตัวไหน เราก็ซื้อขายซื้อขาย แล้วสุดท้ายพอเรามาเจ๊งหนักๆเนี่ยนะแล้วก็มีหุ้นอีกตัวเป็นหุ้นเดินเรือเราก็เข้าไปซื้อเพราะมันกำลังดีมากตอนนั้น แต่ตอนหลังเนี่ยมันลงมาเราขาดทุนประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเราขายเราก็เลยได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยมันมีหุ้นที่เป็น cyclical เป็นหุ้นที่เป็นวัฏจักรนะฮะ มันทำให้เราบอกตัวเองว่าเราฉุกคิดได้ว่าวิธีลงทุนแบบนี้มันไม่มีทางประสบความสำเร็จได้แต่มันมีเรื่องหนึ่งนะผมไม่เคยเล่าที่ไหนเลยอยากเล่าให้ที่นี่ฟังมีอยู่วันหนึ่งนะฮะช่วงที่ผมเริ่มต้นลงทุนใหม่ๆผมก็ไปเดินงาน Set in the City ซึ่งมันก็เป็นงานที่แบบ มันจะมีมุมหนึ่งอ่ะให้มาลองเทรดหุ้นนะฮะ สำหรับคนที่มาร่วมงานเนี่ยมาลองเทรดหุ้นแล้วก็มีคนมา session หนึ่งมันประมาณหลายร้อยคนนะ100 200 คนหรือเป็นร้อยคนเนี่ย ผมก็ไปลองดู นะฮะโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะฮะ ปรากฏว่าเชื่อไหมว่าจากหลายร้อยคนน่ะผมติด1ใน10หรือ1ใน20ของคนที่ชนะเลิศผมก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ย ขนาดกูไม่มีความรู้อะไรเลยอ่ะ กูได้1ใน10ได้ไงใช่ไหมแปลว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแล้วกับไอสิ่งที่สอนกันอยู่นะฮะที่เป็นกระแสหลักในตลาดหลักทรัพย์ นะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะถ้าคนไม่มีความรู้อะไรเลยชนะได้แปลว่านี่ไม่ใช่เกมแห่งฝีมือนะมันมีเรื่องของโชค เข้ามาผสมเยอะมากผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแนว มาลงทุนแบบเน้นพื้นฐานนะฮะแต่ว่าประเด็นที่จะบอกคือว่า ผมว่าโลกนี้สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือการตีความ นะฮะถ้าคนมีประสบการณ์แบบผมอะแล้วเขาไปตีความอีกอย่างว่าเฮ้ยแปลว่าเราสงสัยเรามีพรสวรรค์หรือมีดวงด้านนี้ว่ะนี้เราต้องมาเอาดีด้านเทรดนะหรือว่ามาเก็งกำไรอะไรเงี้ยสุดท้ายอาจจะเจ๊งได้ถูกไหมนะข้อเท็จจริงเดียวกันถ้าคุณตีความไปอย่างหนึ่งคุณก็จะเลือกเดินเส้นทางหนึ่ง นะถ้าคุณตีความอีกอย่างคุณอาจจะเลือกอีกเส้นทางหนึ่งนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการตีความเนี่ยสำคัญมากแล้วผมคิดว่าผมตีความถูกวันนั้นนะผมก็เลยสวิชมาเป็นแนวเน้นพื้นฐานนะฮะแล้วก็มาดูในเว็บไซต์ไทย VI นะฮะก็เลยได้รู้จัก คนเก่งๆหลายคนนะฮะแล้วเราก็อ่านหนังสือ ของเบนจามินเกรแฮมซึ่งเป็นบิดาของการลงทุนเน้นมูลค่า นะฮะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับวอร์เรน บัฟเฟตต์อย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมาเป็นแนวทางนี้นะฮะแล้วก็ไม่เคยคิดกลับไปอีกเลย ผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญ อย่างยิ่งสำหรับการลงทุนคือมันต้อง be rational อ่ะคือคุณต้องเป็นคนที่มีเหตุผล คุณต้องใช้เหตุผล นะคราวนี้การใช้เหตุผลการคิดวิเคราะห์ นะมันก็คือหลักของ value investment นะก็มันเป็นหลักการลงทุนที่ เน้นเหตุผลเน้นการคิดวิเคราะห์แยกแยะมากกว่าการลงทุนแบบอื่นๆทั้งหมด นะครับ จริงๆถ้าคุณไปถามคนที่เขาดูกราฟนะฮะหรือคนที่เขาเข้าเร็วออกเร็ว เล่นตามข่าวเขาก็จะมีชุดของเหตุผลของเขาเหมือนกันนะ แต่ว่าเหตุผลของคนที่เป็น value investor นะฮะหรือว่าลงทุนแบบเน้นพื้นฐานเนี่ย มันเป็นเหตุผลที่ผมมั่นใจว่ามันเป็นเรื่องของ cause and effect นะฮะมันเป็นเหตุผลที่มาจากข้อมูลเชิงประจักษ์อะซึ่งจับต้องได้นะครับก็รู้สึกว่า มันถูกกับจริตเราซึ่งเราเป็นคนที่เชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ผมเป็นคนที่ไม่มีเลยเรื่องของสายมูตั้งแต่เกิดมานะฮะศาสนาก็ไม่ได้อินกับชุดความคิดความเชื่ออะไรที่เขาสอนกันมา ดังนั้นมันทำให้ รู้สึกว่าส่วนหนึ่งมันตรงกับจริตเราด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็น อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรา เปลี่ยนแนวได้เร็วเนาะเทียบกับคนอื่นเขาอาจจะมีจุดเปลี่ยนเหมือนผมก็ได้ที่ผมบอกไปนั่งเทรดตามงานหุ้นอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนมาเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเขาไม่ได้มี background แบบที่ผมเคยมี นะฮะหรือว่าไม่ได้มีวิธีคิดวิธีเชื่อแบบที่ผมเคยใช้ ตอนที่ผมไปลงทุนหุ้นต่างประเทศใหม่ๆ เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว 7-8 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราเหมือนนักรบที่เราเปลี่ยนสนามรบอ่ะคือเราไม่เคยลงทุนหุ้นนอกมาก่อนใช่ไหมเราก็เอาไอ้ วิธีที่เราใช้กับตลาดหุ้นไทยมาใช้กับหุ้นต่างประเทศนะฮะทีนี้ บางอย่างเราได้เรียนรู้ว่ามันไม่เหมือนกันนะเช่นคุณเคยซื้อหุ้นไทยอ่ะคุณเคยเห็นหุ้นปตท.ตกวัน10กว่าเปอร์เซ็นต์ไหม คุณไม่เคยถูกไหมแต่หุ้นต่างประเทศตัวใหญ่ๆนะ market cap เป็นแสนล้านบาทมันตกวัน 10% ได้ผมก็เข้าไปซื้ออย่างเงี้ยนะฮะ หุ้นที่มันกำลังมีปัญหานะมีหุ้นตัวหนึ่งเป็นหุ้นขายพวกอัญมณีเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็น one time crisis เราก็เข้าไปซื้อ ปรากฏว่าโอ้โหมันตอนนั้นมันตกมาเยอะแล้วนะตกประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดของมัน นะเราพอเราซื้อปุ๊บมันก็ลงอีกลงอีกนะครับ ปรากฏว่าไอ้ที่เราคิดว่าเป็น one time crisis มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่ยอดขายตกเพราะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันกลายเป็นปัญหาเชิงพื้นฐาน นะคือโลกนี้มันขยับขึ้นมาเป็นออนไลน์อ่ะเป็นดิจิตอลนะฮะแล้วคราวนี้ไอ้ที่เขาไปเปิดร้านอยู่ตามห้างหรือเป็นค้าปลีกแบบเก่าอ่ะช่องทางการขายแบบเดิมอ่ะนะมันก็เลยกระทบแล้วมันก็มีปัญหาอื่นๆมากมายไล่ CEO ออกไปหลายคนแล้ว นะหุ้นก็ตกเอาตกเอาสุดท้ายเนี่ยผมจำได้ว่ามันราคามันเหลือแค่ 30% จากจุดสูงสุดก็คือตกมาประมาณ 70% นะฮะ ผมเนี่ยก็จริงๆตามหลักที่เราเคยใช้กับหุ้นไทยคือเราต้องให้เวลามัน3ปี นะฮะ ซื้อหุ้นที่กำลังเกิดวิกฤตเป็น one time crisis นะฮะเป็นปัญหาที่แก้ได้ นะครับแล้วให้เวลามัน นะฮะพอวิกฤตนั้นผ่านพ้นไปราคาก็จะกลับมาที่เดิมเราก็จะได้กำไรปิดแกป นะครับปรากฏว่าไอ้หุ้นตัวนั้นเนี่ย เราให้เวลามัน3ปีกว่าโอ้โหมันไม่ดีขึ้นเลยนะฮะจำได้ว่าซื้อ น่าจะ800กว่าไปเหลือ200กว่าอย่างเงี้ย นะฮะเราก็เลย ตัดใจขายไว้ที่ประมาณ400กว่าคือขาดทุนประมาณ 50% นะฮะตอนนั้นก็เยอะพอสมควรกับเงินที่ลงไปในเวลานั้นนะฮะ ปรากฏว่าเชื่อไหมพอผมขายไปปุ๊บนะฮะ พอปีที่4มันขึ้นมา แล้วมันกลับมาที่เดิมทุกวันนี้กลับมาที่เดิม ผมก็รู้สึกว่าโหนี่เราทำตามสูตรทุกอย่างนะรอ3ปีนะฮะพอรอไม่ได้ก็คิดว่าพลาดแล้ว นะฮะขายไปพอขายไปมันแก้ปัญหาได้ นะเพราะฉะนั้นมันทำให้เรารู้ว่า โลกนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เรียนรู้นะปัญหาบางอย่าง มันใช้เวลานานกว่าที่เราคิดกว่าจะแก้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลงทุนแบบหาโอกาสนะฮะ ซื้อหุ้นที่กำลังประสบปัญหา แล้วรอให้มัน realize มูลค่าซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่เราใช้มาตลอดกับตลาดหุ้นไทย แต่เราไปลงทุนกับตลาดต่างประเทศเนี่ย นะฮะเราต้องใจนิ่งขึ้นอดทนมากขึ้นนะฮะเจอลงวันหนึ่ง10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วต่างประเทศเนี่ยมันยิ่งกว่าไทยเพราะอะไรมันมีพวก short seller เยอะแยะ นะฮะมีพวกกองทุนที่คอย short หุ้นน่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยลงได้วันหนึ่งเยอะๆนั้นคุณต้องนิ่งกว่านะเนี่ยเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของผม นะแต่มันก็ทำให้ผม เก่งขึ้นนะฮะแล้วก็ นิ่งขึ้นแล้วก็ลงทุนได้ดีขึ้นในหุ้นต่างประเทศถึงทุกวันนี้ก็ยังถือ วิกฤตครั้งนั้นจริงๆมันเป็นวิกฤตของบริษัทนะ แล้วมันก็กลายเป็นวิกฤตของเราด้วยแต่ก็ถือเป็นบทเรียนนะฮะทำให้เราเป็นนักลงทุนที่เชี่ยวชาญขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในตลาดหุ้นต่างประเทศฮะ เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆใช่ไหม ต้องใช้เหตุผลเป็นคนที่แบบ rational มากๆแล้วก็ไม่มีเรื่องของสายมูไม่มีเรื่องของ คนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้จะมาทำให้ผมเชื่อได้ อีกปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่า สำคัญมากๆที่ทำให้ผม มาได้ในจุดที่ผมพอใจ นะก็คือผมเป็นคนที่อดทนมาก นะครับผมไม่เคยอยากรวยเร็วๆนะซึ่งตรงนี้ดูเหมือนมันเป็นเรื่องไม่ยากใช่ไหมคุณไม่ต้องใช้สมองคุณแค่อดทนแต่จริงๆเชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องยากที่สุดเลยสำหรับคนส่วนใหญ่ นะไอ้ความไม่อดทนเนี่ยมันทำให้คุณถูก noise นะฮะแล้วก็ มาเชิญชวนคุณไปในทางที่ผิดได้ง่ายๆ นะฮะทำให้คุณไปสนใจสินทรัพย์ ที่มันไม่ยั่งยืนนะฮะใจเร็วด่วนได้เดี๋ยวไปลงทุนไอ้นู่นเดี๋ยวไปลงทุนไอ้นี่ไอ้นี่กำลังมาแรง ก็ไปทำไอ้นี่กำลังมาแรงก็ไปลงทุน นะฮะก็มันก็ทำให้เจ๊งกันไปแต่ผมเป็นคนที่นอกจากผมจะใช้เหตุผลเป็นหลักเราก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะผมอดทนมากไงคือผมเชื่อในพลังของผลตอบแทนทบต้นหรือ compound interest นะฮะผมเชื่อว่าถ้าเราลงทุนไปเรื่อยๆนะฮะในระยะยาวถ้าเราทำผลตอบแทนไม่ต้องเยอะมากแต่สม่ำเสมอในแต่ละปี สุดท้ายมันไม่มีถึงคุณไม่อยากรวยคุณก็รวยคุณหนีไม่พ้นที่จะต้องรวยนะครับเพียงแต่ว่าคุณทนพอหรือเปล่า ผมเคยเอากราฟมาให้คนที่ติดตาม Club VI นะฮะที่เป็น follower ผมดูคุณเชื่อไหมว่าใน 20 ปีแรกนะสมมติคุณลงทุนได้ปีแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ20 ปีแรกเนี่ยความมั่งคั่งของคุณจะเพิ่มน้อยมากนะ แต่พอประมาณสักปีที่ 22 คีย์ของมันเลยนะ22 ปีมันจะก้าวกระโดดเลย แล้วคุณจะรวยมาก นะฮะเพราะฉะนั้นผลตอบแทนทบต้นเนี่ย คุณต้องอดทนแล้วมันจะเห็นผล อย่างน่าตื่นตะลึงเลยในช่วงท้ายๆนะครับสำคัญเพียงแต่ว่าเราทุ่มเทกับมันขนาดไหนทุกวันนี้เราลงทุนทำผลตอบแทนได้เท่าไหร่ นะครับถ้าผลตอบแทนเรายังสม่ำเสมอโดยไม่ต้องเยอะนะแต่ทำได้เรื่อยๆนะยังไงมันต้องไปถึงจุดนั้น compound interest มันจะเห็นผลช้าแต่เห็นผลชัวร์ นะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะตลาดหุ้นไทยทุกวันนี้ <coughs> มันเป็นภาพสะท้อนของเศรษฐกิจไทย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตช้า มานานใช่ไหมฮะทำไมตลาดหุ้นไทยถึงเป็นไซด์เวย์มา 7-8 ปี 9 ปี ก็เพราะเศรษฐกิจไทยมันไม่โตทำไมเศรษฐกิจไทยไม่โตหนึ่งเลยนะฮะสำคัญก็คือเรื่องของประชากรศาสตร์ นะเรากำลังเข้าสู่ aging society สังคมผู้สูงอายุใช่ไหมซึ่งเรื่องนี้ มันจะแก้ไงก็แก้ไม่ได้นะยกเว้นคุณจะ ยังไงอะให้คนเวียดนามมาโอนสัญชาติเป็นไทยเขาจะมาใช่ไหม มันแก้ยากนะเพราะฉะนั้นเมกะเทรนด์อ่ะมันไปในทางลบแล้ว นะฮะอีกอย่างก็คือเราก็มีเรื่องของโครงสร้างทางการเมืองการปกครองที่มันเป็นปัญหา มันไม่เอื้อนะฮะต่อการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะมันมีความเหลื่อมล้ำสูงมาก ตรงนี้มันก็ทำให้ เศรษฐกิจไทยโตช้านะถึงโตก็แบบไปกระจุกอยู่นะซึ่งต่อให้คุณลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยผลประโยชน์ก็อาจจะไม่ตกถึงคุณ นะครับเพราะฉะนั้น ในภาพกว้างภาพแมกโคร ตลาดหุ้นไทยไม่ใช่ตลาดที่เอื้อต่อการ ความสำเร็จใหญ่ในการลงทุนนะฮะถ้าคุณจะได้ผลตอบแทนที่ดีจากตลาดหุ้นไทยคุณก็ต้องไปเล็งเป็นตัวๆนะฮะแต่ว่า มันก็มีน้อยลงทุกวันมันเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะที่เก่าแล้วอ่ะนะฮะมีของลดราคาไหมมี นะฮะแต่ว่ามีน้อยคุณก็ต้องไปค้นเอาต้องเดินไปทุก shelf อย่างเงี้ย นะเทียบกับอีกซูเปอร์หนึ่งที่ใหญ่กว่า นะทันสมัยกว่าแล้วใหญ่มากแล้วมีโปรเต็มไปหมดนะก็คือโลกของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ตลาดหุ้นไทยมันมีความ มีเสน่ห์น้อยลงมีความน่าดึงดูดน้อยลงนะครับแต่อีกเหตุผลหนึ่งนะสำคัญเลยที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีความน่าลงทุนน้อยลงนะจริงๆก็คือ เป็น pain point มาตลอด ผม ดูฟุตบอลอาเซียนคัพนะแบ็กทีมชาติไทยชื่อธีราทรบุญมาทันเจ้าอุ้มเนี่ย เขาบอกว่า ตอนนั้นทีมชาติไทยได้แชมป์แล้วนะ พิธีกรถามเขาว่าเขาจะกลับมาเล่น ทัวร์นาเมนต์นี้อีกไหมนะฮะจะกลับมาเล่นอาเซียนคัพอีกไหม ธีราทรเนี่ยบอกว่าเขาจะกลับมาเล่นต่อเมื่อมันมี VAR คือมีการดูวิดีโอ นะฮะเพื่อย้อนหลังจุดโทษไม่จุดโทษฟาวไม่ฟาวใบแดงไม่ใบแดงอย่างเงี้ย นะถามว่าทำไมเขาพูดอย่างนั้นเพราะว่าพออาเซียนคัพไม่ใช้ VAR เนี่ยนะฮะตัวเขาเนี่ยซึ่งเป็นนักเตะที่วิ่งเร็วแล้วก็เก่งก็จะถูก นักเตะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยฟาวหนักๆนะฮะฟาวหนักๆบางทีกรรมการมองไม่ทันก็ไม่โดนอะไร นะครับทำให้เขาเจ็บตัวทั้งที่เขาเป็นนักเตะที่เก่งมาก นะก็ต้องมาเปลืองตัวโดยไม่จำเป็น ตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดหุ้นที่ไม่มี VAR คนที่ทำผิดหลายคนนะฮะจริงๆเกือบทั้งหมดนะฮะ ไม่เคยมีใครต้องติดคุกนะฮะ โดนอย่างมากก็คือคืนเงิน นะโดน จ่ายค่าปรับโดนมาตรการลงโทษทางแพ่ง นะครับอันนี้คือมากขึ้นแล้วนะเมื่อก่อนยิ่งแย่กว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ผมถึงเปรียบเทียบไงมันคือตลาดหุ้นที่ไม่มี VAR มันทำให้ไม่น่าเล่นเหมือนที่ธีราทรไม่อยากเล่นอาเซียนคัพ นะฮะเนี่ยคือเป็นเหตุผลที่2นะซึ่งเราก็ต้องช่วยกันทำยังไงให้มันเกิดตลาดทุนเท่าเทียมเกิดขึ้นให้ได้ นะฮะเนี่ยเมื่อนั้นตลาดหุ้นไทย ถึงจะน่าลงทุนมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกนะฮะเศรษฐกิจไทยมันโตช้า สภาพการเมืองการปกครอง นะครับมันไม่เอื้อนะหุ้นที่ทำกำไรได้เยอะๆมันก็มีน้อยลงนะมันก็ทำให้ไม่น่าลงทุนละ ข้อที่2ก็คือเนี่ยมันมีความไม่เท่าเทียมอยู่ในตลาดหุ้นมันก็ทำให้เสน่ห์ของมันลดน้อยลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากแก้เนี่ยไอ้เรื่องแรกเนี่ยแก้ยากนะฮะแต่แก้ได้นะแต่แก้ยากแก้ด้วยความเป็นพลเมืองของคุณแก้ได้แต่เรื่องที่2เนี่ย แก้ได้แต่จะทำหรือเปล่า นะฮะอันนี้คือคำถามผมถามหน่อยทำไมเวลา ผู้บริหารนะฮะหรือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ไทยหลายบริษัท จะเผยแพร่ข้อมูลทำไมต้องเรียกนักวิเคราะห์เข้าไปก่อน ทำไมต้องมี analyst meeting นะ ขณะที่ต่างประเทศเขามี earning call นะคุณ มีเว็บแคสต์จากเว็บไซต์ของเขาเป็นนักลงทุนรายย่อยเราสามารถเข้าไปฟังได้พร้อมกับนักวิเคราะห์ที่อเมริกา นักวิเคราะห์ทั่วโลก นะฮะ เนี่ยทำไมของเราทำไม่ได้มันมีความเหลื่อมล้ำตั้งแต่ต้นทางแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องกฎหมายนะ ไอกระบวนการหรือ procedure ของมันมันไม่เป็นธรรมมาตั้งแต่ต้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ผมไปลงทุนต่างประเทศเพราะว่าไอ้หุ้นที่ผมได้มาหุ้นดีๆแต่ละตัวเนี่ยผมฟัง earning call ทุกไตรมาสจากเว็บไซต์ของเขาไม่ต้องรอนักวิเคราะห์เขียนให้ผมอ่าน ถูกไหมครับเนี่ยความเท่าเทียมมันก็เลยมากกว่ามันก็ทำให้ผม มีโอกาสลงทุนมากกว่าแล้วก็ไปได้ของดีๆมากกว่าเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือมันเป็นเรื่องไกลตัวนะฮะ มันอยู่ข้างในแต่คุณไม่รู้ไง ความผันผวนมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนนี้นะโลกนี้มันผันผวนมาตลอด ใช่ไหม บางทีเมืองไทยเราผันผวนเอง ใช่ไหมฮะ บางทีโลกมันผันผวนทั้งโลกตอนปี 2008 เนี่ยเป็นโอกาสลงทุนที่งดงามที่สุดนะเพราะว่ามันเกิด financial crisis ขึ้นที่อเมริกาแล้วผมก็ double triple port ของผมขึ้นมาได้ตอนนั้นน่ะ นะผมก็ได้โอกาสผมก็สร้างตัวขึ้นมาจากความผันผวน แม้ทั้งดร.นิเวศน์นะฮะ ถ้าใครอ่านหนังสือเด็กวัดดอนจะเห็นเลยผมทำกราฟให้เห็นเลยว่าดร.นิเวศน์เนี่ย จริงๆรวยมาก่อนและหลายร้อยล้านตั้งแต่ก่อนวิกฤตปี 2008 แต่ดร.นิเวศน์มา triple port ของตัวเองขึ้นมาเนี่ย ช่วงปี 2008 นั่นแหละเพราะว่าอะไรก็เพราะความผันผวนถูกไหมเพราะวิกฤตดังนั้นคุณต้องทำให้ความผันผวนเป็นเพื่อนคุณอย่าทำให้มันเป็นศัตรูของคุณนะครับ ผมเนี่ยรอมา10กว่าปีตั้งแต่ปี 2008 นะรอมา12 ปีวิกฤตไม่มาสักทีพอปี 2020 มันมา ถูกไหมฮะมันหุ้นมันลงไปแล้วมันก็ขึ้นไปอีกเพราะว่าอเมริกาปั๊มเงินเข้าไปในระบบพอปี 2021 มันตกลงมาอีกนะฮะ ถามว่าผมรอมา 13-14 ปีแล้วพอถึงตอนนี้มันมาจริงแล้วผมจะกลัวอะไรใช่ไหม คุณก็ต้องศึกษาข้อมูลให้หนักขึ้นนะเพื่อหาโอกาส ซึ่งมันมีอยู่มากขึ้นกว่าแต่เดิมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ใช้ความผันผวนเป็นเพื่อนของคุณนะฮะความผันผวนนะมันมักนำมาซึ่งวิกฤต วิกฤตมักนำมาซึ่งโอกาสตอนนั้นแหละเป็น จังหวะที่ดีที่สุดสำหรับคนเป็นนักลงทุนที่เน้นพื้นฐาน นะครับต้องเข้าไปลงทุนอย่าไปกลัวมันนะครับ ถ้าเกิดคุณเจอความผันผวนแล้วคุณกลัวแล้วคุณหนีออกจากตลาดไป คุณไม่มีวันประสบความสำเร็จในตลาดหุ้น นะฮะคุณไม่มีวันรวย โดยการอยู่กับตลาดเฉพาะช่วงที่มันขึ้น คุณต้องอยู่กับมันตลอด stay invested ทั้งช่วงที่มันขึ้นและลงแต่อยู่กับมันให้เป็น ในช่วงที่มันขึ้นนะคุณต้องนอนเฉยๆ นะฮะอ่านหนังสือไปด้วยนะอย่านอนอย่างเดียวนะครับอยู่เงียบๆนะฮะเหมือนเสือซุ่มอ่ะ แต่พอช่วงที่คนอื่นเขากำลังกลัวช่วงที่ตลาดลง โดยเฉพาะช่วงที่มันผันผวนมากๆตอนนั้นคือโอกาสคุณต้อง active และลุกขึ้นมาทำงาน นะฮะเราจะเห็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ช่วงนี้ซื้อหุ้นตะลุยดะเลยขณะที่ไอ้หลังปี 2020 ตอนที่หุ้นมันกลับขึ้นมาตอนนั้นแกนิ่งเงียบอย่างเดียวแกโดนคนหาว่าแกตกยุคจริงๆแกไม่ได้ตกยุคหรอกแกฉลาดกว่าเรานะเพราะฉะนั้นดูปู่เป็นตัวอย่างนะฮะแล้วคุณจะไม่พลาดครับ ที่อยากจะฝากก็คือว่า คุณต้องเลือกอาจารย์ให้ถูกคน นะฮะ ในยุคข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้นะฮะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย มันทำให้มีกูรูแปลกๆเกิดขึ้นมาเยอะนะครับ ถ้าคุณไปเชื่อคนที่เขาอาจจะรวยจากอย่างอื่นนะฮะไม่ได้รวยจากหุ้นหรอกนะฮะแล้วเขาเข้ามาในตลาดหุ้น คุณก็อาจจะหลงทางได้ นะครับ คุณอย่าไปเชื่อว่าคุณจะรวยได้นะฮะจากการสนิทกับผู้บริหารจากการมี insight นะครับคุณต้องเชื่อในตัวคุณเองเชื่อในหลักเหตุผล นะฮะซึ่งคุณจะทำอย่างนั้นได้ไง ผมโชคดีผมได้อาจารย์นิเวศ นะครับ ผมโชคดีผมอ่านหนังสือของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แต่บัฟเฟตต์นี่ไม่เคยคุยนะเคยคุยแต่กับอาจารย์นิเวศมันทำให้ผมมีวันนี้ได้นะถ้าคุณเลือกอาจารย์ที่ถูกคนคุณก็ โอกาสล้มเหลวคุณหายไปมากกว่าครึ่งแล้ว นะครับที่เหลือก็คือเป็นเรื่องของความอดทนอย่าใจเร็วด่วนได้ใครบอกว่าทำไมไม่เทรดนี่นะมันขึ้นใครๆก็พูดถึงเห็นไหมอะไรก็ตามนะที่ลูกเล็กเด็กแดงนะฮะทุกคน มาเล่นมันหมดไอ้นั่นน่ะเป็นเส้นทางสู่ความหายนะแน่นอน คุณต้องทำตรงข้ามกับฝูงชนเสมอ คุณถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ be rational อันนี้เป็น สิ่งสำคัญที่ชาลีมังเกอร์นะคู่หูของวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดเสมอใช้ตรรกะใช้เหตุผลคิดอย่างเป็นตัวเองนะแล้วเชื่อใน inner scorecard คือคุณต้องมีใบคะแนนในใจอ่ะให้คะแนนตัวเอง นะอย่ารอให้คนอื่นให้คะแนนคุณ ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้นะเชื่อในตัวเองใช้หลักเหตุผล คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะรอให้ได้ก็แล้วกัน